JAZZ GK RS หล่อดำดุมาใหม่ป๋ายะจัดให้ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีจัดมาให้อีกแล้วครับสำหรับ Honda Jazz GK นะครับชุดแต่ง RS ตัว RS เด้อพี่น้องเด้อตัวพิเศษนะครับผมปี 2019 มากับล้อเดิมๆนะครับล้อเดิมแม็ก Honda นะครับพี่น้องบ่งามบ่ถูกใจนะเดี๋ยวป๋าจัดให้ครับกุญแจรีโมท2ดอกนะครับรถเดิมรถสวยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ หัวแผ่นเพจเดิมนะครับเดิมโรงงานได้เบาะหนังได้เกียร์ออโต้ได้หน้าจอปี 19นะครับภายในสวยๆแล้วผู้ใดมานอนไอ้มาพับเบาะนอนเล่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวป๋าเอาขึ้นให้ นี่เบาะหนัง สวยๆ เอาไปฟรีดาวเอาไปฟรีจองเอาไปฟรีจัดเอาไปฟรีโอนเอาไปส่งฮอดหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งดากเดิมท้ายเดิมนะครับ น็อตเดิมท้ายเดิม รถบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำ บล็อกแม่แรงอยู่ครบ ยางอะไหล่อยู่ครบพื้นเดิมรถไม่เคยติดแก๊สถ้าแก๊สเอาไปติดแก๊สนี่เสียรถเลยเด้พี่น้องแก๊สเอาไปติดแก๊สนี่เสียรถเลยเด้อย่าไปหาเฮ็ดพี่น้องครับรถยังสวยเลยนะครับแล้วป้ายแดงไม่มีขายแล้วมีแต่มือสองคุณภาพดีเกรด A เกรดพรีเมียมอยู่นำป๋านี่แหละครับเพราะว่าป๋าคัดแต่รถดีรถสวยมาขายให้พี่น้อง FC นะครับพี่ นอนเล่นนั่งเล่นขนของได้สะดวกสบายเบาะหลังกว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อนะครับงามๆเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 โล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเกียร์ออโต้ตัว RS นี่มันจะเป็นแบบ พวงมาลัย paddle shift ปรับความเร็วนะครับเกียร์ manual ที่พวงมาลัยแล้วก็มีระบบ cruise control cruise control คืออะไรสมมุติว่าแลนทางตรงนะครับแลนทางตรงเฮาตั้ง cruise control ก็คือล็อกความเร็วไว้ที่ 80พอกดล็อกความเร็วสมมติว่าเราออกตัวจากไฟแดงปุ๊บมันจะวิ่งจาก0ถึง80อัตโนมัติแล้วก็จะรักษาระยะความเร็วคงที่ที่80ตลอดระยะทางถ้าเราแตะเบรกความเร็วลดลงถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บระบบ cruise control ก็จะกลับมาความเร็วก็จะวิ่งไปที่80นี่เขาเรียกว่าระบบ cruise control คือยกขาออกจากคันเร่งหรือออกจาก เบรกได้เลยนะครับผมนี่คือระบบ cruise control คือมันจะทำให้เราไม่ต้องปวดขาไปเหยียบคันเร่งนะแต่ข้อเสียก็คืออันตรายนะครับมันเป็นระบบความปลอดภัยอัตโนมัติไม่ดีนะครับเวลาเขาสิเบรกกระทันหันอย่างสี่มันสิหัวซักเอานะครับเฮาเล็งที่ตีนเฮาเกียร์เฮานี่แหละครับไว้ใจเจ้าของดีที่สุดอย่าไปไว้ใจระบบนะครับป๋าบอกไว้ให้เตือนไว้ให้นะเพราะว่าป๋าก็เคยมี CRV แต่ตอนนี้ขายแล้วขาย CRV ไปแล้ว มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมโรงงาน ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมด น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว เอาไปฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฮอดหน้าบ้านป๋ายะใจดี ค่างวดอยู่ 7,000 บาทตลอดสัญญาป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ป๋ายะจัดให้แช่ไปพี่น้องจ๋าสวัสดีครับ